สำหรับกรณีที่มีคลิปบอลเชิญยิ้มค่ะเมาแล้วก็ร้องไห้ระหว่างเล่นคอนเสิร์ตในจังหวัดราชบุรีนะคะระหว่างนั้นค่ะคนที่แต่งเพลงตลกเนี่ยให้กับบอลแล้วก็มีการร้อง featuring กับโชครถแห่หรือว่าโชคโชคมงคลนะคะจนโด่งดังแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็เรียกได้ว่าแตกหักกันแล้วเนาะพูดคล้ายๆกับว่าเหน็บโชคแล้วก็อยากจะร้องเพลงนี้แทนคนที่แต่งเพลงนะคะจนทำให้ทัวร์เนี่ยไปลงที่บอลเชิญยิ้มเต็มๆเลยว่าเนี่ยนอกจากตลกแล้วนะยังแสดงละครเก่งอีกร้องไห้ยังไงไม่มีน้ำตาเนี่ยตอนนี้เริ่มเข้าใจฝั่งโชคเลยนะว่ารู้สึกยังไงแล้วก็เนี่ยยังไงกันแน่เนี่ยแสดงละครแบบดราม่าร้องไห้ปลอมอะไรอย่างนี้นะคะจนล่าสุดค่ะในส่วนของคุณดอนผู้จัดการของคุณบอลเนี่ยเขาก็ออกมาเผยความจริงอีกด้านนึงบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคลิปดังกล่าวที่มันเกิดขึ้นค่ะเกิดจากการที่บอลเนี่ยดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ซึ่งปกติแล้วอาจจะดื่มแต่ก็ไม่ได้ดื่มหนักขนาดนี้มาก่อนนะคะรวมถึงการร้องไห้นั้นเนี่ยไม่ได้เสียใจที่ต้องร้องเพลงตลกคนเดียวแต่เป็นเพราะตื้นตันแฟนเพลงต่างหากล่ะโดยมีการโพสต์เรื่องนี้ผ่านทาง Facebook ของคุณดอนนะคะระบุข้อความบอกว่าขออนุญาตครับจากการที่มีภาพบอลเชิญยิ้มร้องไห้บนเวทีคอนเสิร์ตในจังหวัดราชบุรีนั้นเนี่ยขออนุญาตเล่าให้แฟนๆทุกคนทราบนะครับก็คือตอนที่เหมือนยังไงอ่ะก่อนที่จะไปทำการแสดงในคอนเสิร์ตวันนั้นเนี่ยพี่บอลค่อนข้างจะกังวลว่าจะมีแฟนเพลงไปดูไหมเนื่องจากว่าเป็นคิวงานค่อนข้างจะด่วนกระทันหันแล้วก็มีเวลาโปรโมทน้อยมากๆครับซึ่งตัวพี่บอลเองเนี่ยจะคอยถามผมตลอดว่าโต๊ะเต็มไหมบัตรขายหมดหรือยังคอนเสิร์ตที่จังหวัดราชบุรีวันนั้นเนี่ยมันโอเคไหมอย่างนั้นอย่างนี้นะคะก็คือคอนเสิร์ตบอลเชิญยิ้ม Special Guest เนี่ยจะมีบ๊อบบี้3.50 บาทบวกกับ Joker Family Band ซึ่งเป็นงานแรกที่รับโชว์ในรูปแบบแบบนี้วันนั้นแฟนๆมาชมกันแน่นเต็มร้านเลยซึ่งพี่บอลแล้วก็บ๊อบ3.50 บาทแล้วก็ทีม Joker Family Band เนี่ยประทับใจแฟนเพลงมากๆเลยระหว่างที่ขึ้นโชว์อยู่นั้นเนี่ยก็มีแฟนเพลงก็ตามภาษาใช่ไหมคะในร้านนะเนาะมันก็จะมีการส่งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้กับพี่บอลซึ่งต้องเรียนแจ้งแฟนๆทุกคนให้ทราบว่าปกติพี่บอลเป็นคนไม่ดื่มแอลกอฮอล์เลยครับแต่ด้วยความที่อยากจะให้โชว์มันสนุกแล้วก็อยากจะ entertain แฟนๆที่พี่บอลก็เลยตัดสินใจรับดื่มแล้วก็ตลอดโชว์เลยใครส่งมาก็รับก็ดื่มตั้งแต่เพลงแรกแล้วต้องบอกว่าโชว์เนี่ยยาวเกือบ2 ชั่วโมงครึ่งตลอดระหว่างการโชว์เกือบ2 ชั่วโมงครึ่งนั้นเนี่ยก็มีภาพของแฟนเพลงสร้างความประทับใจมากมายเลยมีภาพแฟนเพลงสร้างความตื้นตันใจหลายช่วงเวลานะคะทำให้พี่บอลรู้สึกตื้นตันใจมากๆที่แฟนเพลงเนี่ยรักแล้วก็เอ็นดูพวกเรารวมทั้งความอัดอั้นตันใจจากหลายๆเรื่องราวที่มันผ่านมาบวกกับฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ทำให้พี่บอลเนี่ยปลดปล่อยแล้วก็ร้องไห้ออกมาครับพอเข้าอีกวันเนี่ยผมได้มีการพูดคุยถึงเรื่องบนเวทีเหมือนกันแล้วก็ถามพี่บอลว่าทำไมเมื่อคืนพี่ถึงร้องไห้ทำไมถึงทิ้งตัวขนาดนั้นล่ะพี่บอลก็บอกว่าผมดีใจมากที่แฟนเพลงเนี่ยรักพวกเราผมดีใจที่แฟนเพลงไม่ทิ้งพวกเราเมื่อคืนเนี่ยเหมือนผมได้มีการปลดล็อกตัวเองจากภาพจำหลายเดือนที่ผ่านมาขออนุญาตครับผมขออนุญาตย้ำอีกครั้งพี่บอลเชิญยิ้มไม่ได้เสแสร้งร้องไห้ ไม่ได้เสียใจที่ในเรื่องของการร้องเพลงตลกคนเดียวไม่เลย แต่เพียงเขาตื้นตันใจแล้วก็ประทับใจในตัวแฟนๆที่มาให้กำลังใจครับ ขอบคุณทุกๆคนมากๆครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของพี่ดอนผู้จัดการส่วนตัวของคุณบอลนะคะ ในขณะที่ คุณบอลเองก็แชร์ข้อความดังกล่าวนะคะ ออกมาเผยว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมรู้สึกประทับใจที่ทุกท่านเนี่ยมาเอ็นดูพวกเรา แล้วก็ครั้งนี้มันเป็นคอนเสิร์ตรูปแบบใหม่ของพวกเราด้วยครั้งแรก ผมตื้นตันใจกับการตอบรับของแฟนเพลง แล้วก็ผมก็รู้สึกว่าได้ปลดปล่อยตัวเองกับภาพจำในหลายๆเดือนที่ผ่านมา ขอบคุณทุกท่านที่รักแล้วก็เมตตาพวกเราครับ ถ้าหากภาพที่ออกมาเนี่ยมันดูไม่ดี ผมกราบขออภัย มันคือความรู้สึกจากใจผมจริงๆครับ อันนี้ก็เป็นทั้งผู้จัดการส่วนตัวของคุณบอลเอง แล้วก็ตัวคุณบอลเองที่ออกมาอธิบายเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น แล้วมันก็เป็นดราม่าอยู่ณขณะนี้เอาไว้แบบนี้นะคะ และนี่ก็คือข่าวไวไทยนิว แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม